เปิดราคา Test and Go ใหม่ จองห้องพักวันที่ 1 และ 5 ของการเข้าไทย และราคาอยู่รวดเดียว 5 คืน มีไหม เดี๋ยวทวนนิดนึงนะครับ Test and Go ใหม่เนี่ยที่จะเริ่มใช้คือเริ่มลงทะเบียนนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าได้ 1 กุมภานะครับ เริ่มลงทะเบียน 1 กุมภาเนี่ย ก็คือจะต้องจองที่พัก เป็นโรงแรมชา Extra Plus หรือว่าโรงแรม AQ เนี่ยในวันที่ 1 และ 5 1 และ 5 หลังจากที่เข้าไทย ซึ่งสามารถเป็นคนละที่กันได้ แต่ว่าในตัวอย่างนี้เป็นกรณีที่อยู่ที่เดียวกัน คือจองที่เดิมทั้งวันที่ 1 และ 5 ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ก็คือเป็นไอเดียนะครับ ก็รวมแล้วเนี่ยคือราคาของวันที่ 5 ก็จะถูกกว่าวันที่ 1 อยู่นิดนึง เพราะว่ามันไม่มีเรื่องของค่ารถมารับที่สนามบิน วันที่ 5 เนี่ยจะถูกกว่าราคาวันที่ 1 อยู่ประมาณ1,000แล้วก็รวม 2 วันเนี่ย วันที่ 1 กับวันที่ 5 เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 6-8 พัน ก็คือเป็นราคาค่าห้อง 2 คืน รวมกับค่าตรวจ RT-PCR 2 รอบ แล้วก็ค่ารถมารับที่สนามบินเฉพาะของวันที่ 1 อย่างเดียว แล้วก็สำหรับบางคนที่ไม่สะดวกในการแบบเฮ้ยวันที่ 2 3 4 จะไปอยู่ไหน เพราะว่าบ้านก็อยู่จังหวัดอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็จังหวัดตัวเองก็อาจจะไม่มีโรงแรมชา Extra Plus หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถอยู่รวดเดียว 5 คืนได้ โดยที่วันที่ 2 3 4 ก็จะเป็นเฉพาะราคาห้องพักอย่างเดียว เพราะว่าค่าตรวจ RT-PCR เนี่ยมันจะแค่ 2 ครั้งไง ก็คือวันที่ 1 กับ 5 คือโดยรวมแล้วเนี่ยมันดีขึ้นกว่ากักตัว 7 คืนแน่นอนนะครับ ราคาก็ถูกกว่า แค่ว่ามันก็ งงว่าทำไมจะต้องทำแบบนี้ด้วยเท่านั้นเอง นะครับ ถ้าพูดถึงการป้องกันโรคแล้วเนี่ยการกลับมาตรวจวันที่ 5 เนี่ยมันก็ไม่ใช่เหตุผลนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่จำเป็นต้องเข้าในเดือนกุมภาพันธ์จริงๆ ก็ลองดูตรงนี้นะครับ ก็คืออัปเดตอีเมลไปถามกับโรงแรม กักตัว AQ นั่นแหละว่าราคาเขาเป็นยังไงกันบ้างเอามาดูเป็นไอเดีย เอาก็ถามแต่ละที่ว่ามีแพ็กเกจของ Test and Go ใหม่แล้วหรือยังครับ ถ้าอยู่คืนเดียว 3 กรณีเลยนะ ถ้าอยู่แค่คืนเดียวเท่าไหร่ เพราะว่าไอ้วันที่ 5 เนี่ยเราอาจจะไปจองที่อื่นก็ได้ใช่ไหมถ้าอยู่แค่คืนเดียว หรือจองทั้งวันที่ 1 และ 5 เลย หรืออยู่รวดเดียว 5 คืนเลยประมาณเท่าไหร่ ครับก็มีบางโรงแรมเขาก็กำหนดราคามาแล้วนะครับ ไวกันมาก เพราะว่าเพิ่งประกาศวันที่ 20 มกรานี้เอง ส่วนใครที่จอง AQ 7 คืนไปแล้วนะครับ ก็อาจจะเจรจากับโรงแรมเดิมนั่นแหละว่า ถ้าเอาเฉพาะวันที่ 1 และ 5 แล้วก็ตรวจ RT-PCR 2 ครั้งเนี่ยแล้วก็รถมารับสนามบินเนี่ย จะโดนหักไปเท่าไหร่ เพราะว่าราคายังไงมันก็ต่ำกว่ากักตัว 7 คืนแน่นอน แห่งแรกนะครับเดอะโขไทยนะครับ ก็ Test and Go ให้ลูกค้าใช้ได้ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 65 เป็นต้นไป ต้องทำการทดสอบ RT-PCR 2 ครั้ง เอาบอกนิดนึงที่เขาบอกว่าลงทะเบียน 1 กุมภาพันธ์เนี่ย เพราะว่าตามข่าวด้วย แล้วก็ถ้าเราไปเข้า Thailand เว็บของ Thailand Pass ตอนเนี้ยจะยังเลือก Test and Go ไม่ได้นะครับ นี่นะครับตามหน้าจอนะ ใน Test and Go ก็คืออันซ้ายสุดเนี่ยยังเลือกไม่ได้นะครับ วงกลมสีแดงขีดค่าเนี่ยนะครับ ก็ยังเลือกไม่ได้ในตอนนี้ ก็เอาราคาเลย ราคาห้องพักวันที่ 1 3,700 บาท แล้วก็วันที่ 5 2,700 บาท ก็คือตัดเรื่องค่ารถมารับที่สนามบินไปนะครับ ในวันที่ 5รวม 2 วันก็ 6,400 บาท ก็คือตรวจโควิด 2 รอบ ต่อมาก็โรงแรมอมาราแบงคอกนะครับ ก็โรงแรมแพงนะ ก็คือ Test and Go คืนแรก 6,100 อ๋อราคาต่างชาติ 6,100 ราคาไทย 5,600 แพงกว่ากัน 500 บาท ถ้าราคาแยกคือราคาวันที่ 1 บอกไปแล้ว ราคาวันที่ 5 อย่างเดียวก็ต่างชาติ 4,600 คนไทย 4,100 ฉะนั้นบวกรวมกันก็กลายเป็นว่าถ้าเอาโรงแรมเดิมทั้งคู่ ซึ่งเราสามารถคนละโรงแรมกันได้นะครับ 2 3 4 จะไปไหนก็เชิญ แล้วก็วันที่ 5 ก็คือไปหาโรงแรมชาเอ็กซ์ตร้าพลัสหรือโรงแรม AQ ของจังหวัดที่เราอยู่ว่ามันมีไหม ถ้าไม่มีก็ต้องหาจังหวัดที่มีแหละ หรือถ้าใครแบบไม่สะดวกจริงๆก็อยู่ที่เดิมวันที่ 2 3 4 อยู่ไหนก็เชิญ แต่ว่าก็กลับมาที่เดิมทั้งวันที่ 1 และ 5 ก็กลายเป็นว่าวันที่ 1 และ 5 รวมกันโรงแรมนี้ ต่างชาติ 10,700 ส่วนคนไทยก็ 9,700 แต่ถ้าแบบอยู่รวดเดียว 5 คืน ก็จะกลายเป็น 18,500 ตอนนี้บางโรงแรมก็ยังไม่ออกราคามานะครับ ถ้าเกิดออกมากันเยอะกว่านี้ แล้วก็มีใบโบชัวมาก็เดี๋ยวจะมาอีกรอบหนึ่ง อย่างอันนี้ก็บอกว่า ราคายังไม่ออกอย่างเป็นทางการเนื่องจากต้องรอราชกิจจานุเบกษา เดี๋ยวอีกหน่อยคงอัปเดตราคากันมา อันนี้มีราคาบอกนะครับรีโนวานะครับ ก็รวม 2 ครั้งแล้ว ก็คือ two time นะครับ RT-PCR ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ 7,200 ก็คือรวมวันที่ 1 และวันที่ 5 ถ้ามาเป็นคู่อยู่ในห้องเดียวกันก็ 13,000 ก็ตกคนละ 6,500 อันนี้คือราคา 2 ครั้งนะครับ วันที่ 1 และ 5 คือมันก็ยังไม่ได้แพงมากอยู่ดี แล้วก็ดีกว่ากัก 7 คืนแน่นอน แต่แค่มันไม่สะดวกว่าจะกลับมาที่เดิมหรือเปล่าในวันที่ 5 เท่านั้นเอง ก็อันนี้บอกราคามาไม่ครบ ก็เซ็นทาราวอเตอร์เกตพาวิลเลียน ทางเลือกแรกคือคืนแรกลูกค้าจองกับทางโรงแรม แล้วก็ส่วนการตรวจครั้งที่ 2 ก็ไปจองกับโรงแรมอื่นได้ หรือจองพักคืนแรกกับโรงแรมอื่น ส่วนการตรวจครั้งที่ 2 ก็มาจองกับโรงแรมเราได้เช่นกัน ทางเลือกที่ 2 คือทางโรงแรมมีแพ็กเกจ 6 วัน ห้องพักรวมอาหารเช้า แสดงว่ากลางวันกับเย็นไม่มีลูกค้าสามารถเที่ยวชมตัวเมืองกรุงเทพได้ขณะการเข้าพักอยู่ค่ะ ถ้าเราทำใจได้นิดนึงนะครับ ก็ 2 3 4 ก็เที่ยวในกรุงเทพไปแต่ดูแลตัวเองให้ดี <laughs> เพราะว่าอาจจะติดโอมิครอนมาในวันที่ 5 ก็ได้ อันนี้ขู่จังเลย ก็เท่ากับว่าเจ้านี้เขาก็บอกมาแต่ราคา 1 คืนนะครับ เพราะว่าราคาอื่นๆก็จะรอราชกิจจานุเบกษาเผื่อว่า รัฐบาลเปลี่ยนอีก ก็คือ 1 คืนของเจ้านี้ก็อยู่ที่ 4,500 ถ้า 2 คนก็ 7,800 แล้วก็สุดท้ายโรงแรมเดอะคินก็บอกว่าตอนนี้กำลังรอรัฐบาลประกาศ อย่างเป็นทางการอยู่ไอ้ที่ผ่านมานี่ไม่เป็นทางการเพราะต้องรอราชกิจจานุเบกษาลงก่อนนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกรอบนะครับ ก็คืออันนี้คือออฟรีบถามก่อนเพราะว่าจะได้ประมาณราคาคร่าวๆ ก็จากที่ถามมาแล้วก็อย่างที่บอกคืออยู่ที่ 6,000 ถึง 8,000 คือของเดิมมันประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ถ้า1คืนแต่ว่าพอ ถ้ามีเพิ่มขึ้นอีก1รอบเนี่ย ก็จะเหมือนกับราคาเดิมนั่นแหละแต่แค่ตัดเรื่องของค่ารถมารับที่สนามบินออกไปประมาณ 1,100 ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าจาก 4,000 ถึง 5,000 ก็เลยจะกลายเป็นประมาณ 6,000 ถึง 8,000 หรืออาจจะมากกว่านั้นหน่อยหนึ่งนะครับ ก็มีอีกเจ้าหนึ่ง Q Hotel นะครับ Q Hotel Bangkok ก็วันที่1ก็ 4,900 แต่ถ้าเกิด มีเพิ่มอีก1คนก็แค่ 2,900 แต่มีอาหารแค่1มื้อแล้วก็ตรวจ RT-PCR 1 ครั้งแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Tag Day 5 <laughs> Tag Day นะครับเหมือน Tag Team อะไรอย่างเงี้ยก็วันที่5ก็เป็น 3,900 ก็ถูกลง 1,100 ถ้าเพิ่มอีก1คนก็อีก 2,500 ก็อาหาร1มื้อ แล้วก็ตรวจ RT-PCR อีก1ครั้งรวมแล้ว2วันก็คือ2วันก็คือ 7,800 แต่ว่าถ้ามีคนมาเพิ่มอีกคนที่มาเพิ่มอีกก็เพิ่มอีก 5,400 รวมกันแล้ว2คนก็จะกลายเป็นหาร2ก็จะเป็น 6,600 ต่อคนนะครับถ้ามา2คน ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ต้องการรีบเข้าไทยตอนต้นเดือนกุมภานะครับ แล้วเราไม่แน่ใจว่าเราจะยังไงดีรอหรือว่าจองตั้งแต่ตอนนี้คือถ้าเกิดรีบมากจริงนะก็เป็นอีกแค่แนวทางหนึ่งเฉยๆก็จองไปก่อนแบบ Day 1กับ Day 5นี่แหละหรือคนละโรงแรมกันก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันปรับอะไรอีกก็คือค่อยว่ากันก็คือขอคืนกับโรงแรมในส่วนที่เกินได้ นะครับถ้ามีส่วนเกินนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละอย่างน้อยในเดือนกุมภานะเพราะว่าเขายังกังวลเรื่องโอมิครอนกันอยู่ ที่ทำแบบนี้ก็คืออ้างว่ายังคงรอบคอบเรื่องโอมิครอนทั้งที่จริงๆการกลับมาตรวจวันที่5เนี่ยก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไร แต่มันเพิ่มความเสี่ยงให้กับคนที่จะมาตรวจวันที่5ซะมากกว่าครับก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ